สวัสดีครับ สวัสดีตอนแลงๆครับ ช่างอ๊อดสิพามาเบิงของสวยๆงามๆนะครับ อยู่แผนกเก็บสีเก็บรายละเอียดนะครับผมก่อนส่งลูกค้านะ หลังจากช่างคูโบต้าบ้านดุงเอาเข้าซ่อมบำรุงตรวจเช็ค แล้วก็ผ่านการตรวจแม็กจากอาจารย์ SSC ส่วนกลางของสยามคูโบต้าแล้วนะครับ นี่ครับผมมาเบิงเลยครับว่ามันสวยงามขนาดไหนนะครับเนาะทุกซอกทุกมุมนะครับผม นี่กระทะล้อห้องเครื่องนะครับ ใต้ท้องโอ้เก็บทุกจุดเลยแหละครับผมบอกง่ายๆซะ นี่เห็นไหมครับ โซนด้านในนะครับ ตรงใต้เบาะนั่งก็สวยงามนะครับผม คันนี้ของเซลอ้อมนะครับ ไปจังหวัดขอนแก่นนะครับผม อยู่ที่ไหนก็ซื้อรถกับคูโบต้าบ้านดุงได้นะครับ ซื้อรถกับคูโบต้าบ้านดุงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ ถูกบริการดีมีอะไรครบนะครับ งามงามเนาะครับเนาะ นี่ครับ ไปเบิ้งใกล้ๆเลยครับผมเบิ้ง มา นี่ครับคันนี้ก็ L4018 SP นะครับผม คันนี้ของเซลอุ๋ยนะครับไปจังหวัดบุรีรัมย์นะครับคุณนะส่งไกลทั่วประเทศนะครับผม สุดยอดเลยครับ สนใจทักบอกในคอมเมนต์เด้อเดี๋ยวช่างอ๊อดเอาเบอร์เซลล์ฝ่ายขายให้นะครับ นี่คันนี้ก็บุ้งกีเกษตรครับกำลังเก็บสีเก็บรายละเอียดอยู่นะครับ นี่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 โอ้สวยๆงามๆครับ คันนี้เป็น 50 แรงบุ้งกีเกษตรนะครับคันนี้ไปไหนเนาะนี่เซลล์ก้อยไปจังหวัดเลยอำเภอภูหลวงนะครับผม สุดยอดครับอยู่ไสกระทรงครับอยู่ไสกระซื้อรถกับคูโบต้าบันดุงได้ครับ หลายปัจจัยที่คนเลือกซื้อรถกับคูโบต้าบันดุงนะครับผมถูกบริการดีมีไหลครบนะครับ